สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Mido All Dial 20 Year Inspired by Architecture กันนะครับ นาฬิกาเรือนนี้นะครับก็เป็นรุ่น Limited นะครับที่ออกมาเนี่ยเพื่อเฉลิมฉลอง 20 ปีนะครับของนาฬิกาในกลุ่ม Inspired by Architecture นั่นเองนะครับ ซึ่งซีรีส์นี้เนี่ยจริงๆมันเป็นซีรีส์ที่เขาจะทำมาโดยมีแรงบันดาลใจมาจากสถาปัตยกรรมทั่วโลกเลยนะครับ แล้วก็มีหลาย ๆ เรือนนะครับที่ก็จำลองมาจากสิ่งก่อสร้างที่แบบโด่งดังมากๆนะครับ ซึ่งก่อนที่จะไปดูdetail ของเรือนนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูกล่องของซีรีส์นี้กันก่อนนะครับ เพราะว่าเขาก็จะมาค่อนข้างจะใหญ่หน่อยนะ โดยที่เปิดมาด้านในเนี่ยกล่องเราก็จะแบบเป็นกล่องสไตล์ oversize นะครับ แล้วก็มันจะมีการ display ค่อนข้างจะสวยนะ คือเดิมทีเนี่ยนาฬิกามันก็จะแบบนอนมาด้านซ้ายแบบนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นช่องนาฬิกาทั่วไปนะ แต่ว่าในตระกูลนี้เนี่ยสังเกตดูนะว่าด้านขวาเนี่ยมันจะมีคล้ายๆกับเป็นเหรียญนะครับ ซึ่งเหรียญเนี่ยมันก็จะแทนค่าสถาปัตยกรรมที่เรือนนั้นเนี่ยเขาได้รับแรงบันดาลใจมานะครับ โดยที่เหรียญอันนี้มันก็เป็นรูปของโคโลเซียมนะครับ ซึ่งก็เป็นคอนเซปต์ของเรือนนี้นั่นเองนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็มีชื่อรุ่นนะ โดยที่เรือนอื่นๆเนี่ยก็จะมีเหรียญเนี่ยแตกต่างกันไปด้วยนะครับ เรียกว่าก็สะสมกันได้เพลินๆเลยนะครับ แล้วก็ให้ดูความเก๋นะ เวลาเราวางเหรียญไปแบบนี้ลายอ่ะมันจะต่อกับบนกล่องด้วยนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ เป็นลายเชื่อมต่อกันนะ ถือว่าเจ๋งมากๆนะครับ กล่องก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนคู่มือก็อยู่ด้านล่างนะ ไม่มีอะไรมาก กลับมาดูที่นาฬิกากันเลยนะครับ นาฬิกาตระกูล All Dial เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรือนหนึ่งที่ปกติแล้วมีความ unique มากๆนะครับ คือต้องเล่าอย่างนี้ว่ารุ่นมาตรฐานของ All Dial เนี่ยเขาก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากโคลอเซียมอยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่แค่ว่าต้องเป็นรุ่น limited นะครับ โดยที่เราจะเคยเห็นหน้าขาวนะครับ ที่แบบมันจะมีการเล่น chapter ด้านนอกนะครับ เป็น marker ดูแบบเป็นหยักหยักหยักอะดูจำลองมาจากโคลอเซียมมากๆนะครับ หรือจะเป็นรุ่นก่อนๆอ่ะไม่ว่ารุ่นอะไรก็ตามเนี่ย feeling มันแบบมีความเป็นโคลอเซียมอยู่แล้วนะ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยที่เป็นรุ่นฉลอง 20 ปีเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าใส่ความเป็นโคลอเซียมลงไปแบบเต็มพิกัดมากกว่าเดิมนะครับ คือประมาณว่าเอาให้รู้กันไปเลยว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากไหนนะครับ ไม่ต้องแบบหลบๆซ่อนๆละนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรือนเนี้ยมันก็เลยมีการเล่น detail มาหลายอย่างที่แบบผมว่าน่าสนใจมากๆนะครับ ซึ่งต้องเล่าอย่างนี้นะว่าโคลอเซียมเนี่ยจริงๆ ถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์สิ่งหนึ่งของโลกเลยนะครับ แล้วก็แบบเป็นสนามประลองลานประลองในยุคก่อนนะครับ ตั้งแต่สมัยจักรวรรดิโรมันแล้วนะครับ โดยที่ดีไซน์ของเขาเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์ตรงที่แบบมันจะเป็นอัฒจันทร์วงกลมนะครับ แล้วก็แบบรูปทรงประตูมีเสา มีอะไรต่างๆ นานาเนี่ยมีความโค้งสวยงามมากนะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยมันจะแบบแหว่งๆไว้แล้วบ้างนะครับ ใครที่เคยไปที่อิตาลีเนี่ยที่โรมนะครับ ก็จะเห็นว่ามันไม่ได้สมบูรณ์ละ แต่ยังไงมันก็คงความคลาสสิกแล้วก็แสดงให้เห็นถึงแบบเส้นสายต่างๆ นานาที่มันสวยงามมากๆได้อยู่ดีนะครับ เรียกว่าอยู่เหนือกาลเวลามากๆนะครับ โดยที่เรือนี้เนี่ยเขาก็ดีไซน์ให้เหมือนเป็นการจำลองจากการมองลงไปด้านบนของโคลอเซียมนะครับ ก็เหมือนว่าเราบินโดรนนะครับมา top view นะแล้วก็มองลงไปเนี่ย feeling มันจะเป็นแบบนี้นะครับ คือมันจะมีความเล่นเป็นขั้นบันไดนะ ขอบด้านนอกเนี่ยก็จะสูงหน่อยนะครับ ตามภาษาของอัฒจันทร์นะครับ แล้วก็แบบมีการไล่ step ลงมาคล้ายๆ กับเป็นขั้นบันไดนะครับ เดินลงมาได้นะ แล้วก็สังเกตดูนะว่าสีเนี่ยเขาจะใช้สีที่เรียกว่าสีแอนทราไซต์นะครับ ซึ่งเป็นสีที่แบบมันจะมีความเข้มๆ แล้วก็ texture เนี่ย มันจะเหมือนกับเนื้อทรายอ่ะ ตรงเนี้ยเขาจะสื่อถึงหินนะครับที่เขาใช้ก่อสร้างโคลอเซียมนั่นเองนะครับ ก็คือแบบ feeling ประมาณว่าเป็นวัสดุที่อยู่มาแบบเป็นพันๆปีแล้วนะครับ เรียกว่าจำลอง feeling ของอัฒจันทร์เนี่ยมาได้ค่อนข้างจะสวยงามดีเลยนะครับ ส่วน marker ต่างๆเนี่ยก็เก๋มากนะ มีการแบบวางอ่ะแล้วก็แปะลงไปใน chapter ring แบบนี้มีการเว้าเข้าไปนะครับ อันนี้มันก็จะ feeling คล้ายๆกับประตูทางเข้าหน้าต่างอะไรแบบนี้ที่เราเห็นจากโคลอเซียมนะครับ ถือว่า detail หน้าปัดเรือนนี้สวยมากนะ แล้วก็แบบมีความสื่อถึงโคลอเซียมได้แบบจัดเต็มสุดๆนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยมีเขียนไว้เลยนะว่าเป็น Limited Edition แล้วก็ได้รับการรับรอง chronometer ด้วยนะ คือเรือนนี้เครื่องเขาใช้ ETA 2836-2 นะครับ ซึ่งก็เป็นรุ่นที่มีการเอาไปทดสอบผ่าน Clock Certify มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรื่องความเที่ยงตรงนะต้องบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยคลาดเคลื่อนไม่กี่วิเท่านั้นนะ ถือว่าเดินตรงมากๆนะครับสำหรับหน้าปัดก็ประมาณนี้นะ ถือว่าเป็นหน้าปัดที่สวยจริงจังสุดๆนะครับ ส่วนกระจกเนี่ยก็เป็น sapphire crystal นะ แล้วก็ไม่ได้นูนเลยนะครับ ถือว่าเรียบเนียนสนิทไปกับตัวเคสเลยนะครับ ส่วนการตัดแสงนี่ทำได้ดีมากนะ เรือนนี้เป็นเรือนหนึ่งที่ตัดแสงได้แบบคมกริบเลย แล้วก็เห็นหน้าปัดแบบชัดเจนสุดๆอะเวลาออกแบบกลางแจ้งนะครับ เรือนนี้แบบจะติดฝ้าน้อยมากๆเลยนะครับ ถือว่าเป็นกระจกที่ทำมาได้ดีอ่ะต้องชื่นชมเขาเลยนะครับ ยิ่ง detail หน้าปัดมันมาเยอะๆแบบนี้เนี่ย กระจกแบบนี้ก็จะแบบช่วยได้แบบมหาศาลเลยนะ ส่วนตัว lume เนี่ยก็มีมาให้นะครับ เป็น Super-LumiNova ด้วยนะครับ เข้าที่มืดก็คือถือว่ามองได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ถือว่าใช้ได้นะ ส่วนฟังก์ชันของเรือนนี้นะครับ เม็ดมะยมเนี่ยเป็น screw down crown ด้วยนะครับ ต้องคลายออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ดึงออกมา step หนึ่งนะครับ หมุนขึ้นหมุนลงเนี่ยก็จะเป็นการตั้งวันที่นะครับ แล้วก็ดึงมาจนสุดเนี่ยก็จะเป็นการตั้งเวลานั่นเอง ถือว่าดีเลยนะครับ ให้เป็น screw down crown ด้วยนะ ก็จะกันน้ำได้ดีขึ้นนะครับ มาดูส่วนที่เป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของตัวเรือนนี้นะ คือเรื่องของเคสนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะ ถ้าเกิดเรามองจากด้านข้างเนี่ย ทรงเคสมันจะแบบมีความเหมือนเป็นถ้วยชามหรือเป็นอะไรสักอย่างนะครับ ที่แบบมีความ slope เอียงๆลงมาแบบนี้ ซึ่งมันเป็นทรงที่ผมว่ามันเก๋มากนะครับ ไม่ค่อยจะได้เจอนาฬิกาทรงแบบนี้เท่าไหร่นะ จะกระบอกก็ไม่เชิงนะครับ แล้วก็มีความนูนที่ค่อนข้างจะแปลกตามากเลยนะครับ แล้วก็มองจากด้านข้างนะ ก็จะมีการตัดลงมานะครับ มีการเล่น slope แบบนี้ด้วยนะ ไม่ใช่เป็นนูนตรงๆนะครับ มีความโค้งขึ้นมา แล้วก็มันหนาตรงฝั่งตรงปลายเนี่ยที่เป็น lug นะครับ ถือว่าเป็นทรงที่เท่มากนะ แล้วก็สังเกตดูว่าตัวสายเนี่ยจะเป็นมาแนว Integrate Bracelet นะครับ ก็คือตัว A-Link เนี่ยมันก็จะเชื่อมเข้าไปเลยกับตัวเรือนนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรื่องการถอดเปลี่ยนสายเนี่ยอาจจะไม่ได้ง่ายเท่าไหร่นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นทรงเคสที่ผมว่าโอเคนะ ชอบเลยนะครับ เพราะแบบมันเข้ากับหน้าปัดดี แล้วก็มันเข้ากับความที่แบบไปสื่อสารถึงเรื่องราวในยุคก่อนนะครับ ไปสื่อสารถึงสิ่งปลูกสร้างแบบนี้ ทรงแบบนี้มันก็ดูมีความเป็น architecture ดีอะดูแบบมีดีไซน์นะครับ ถือว่าทำมาได้เก๋เลย ส่วนฝาหลังเนี่ยก็จะมีการสกรีนโคลอเซียมลงไปแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบการสลักลวดลายลงไปนะ ก็สื่อสารถึงแรงบันดาลใจอย่างชัดเจนเลยนะครับ ส่วนรุ่นนี้เนี่ยเป็น Limited Edition นะ แล้วก็มีการ run number มาด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยผลิตมา 2022 เรือนเท่านั้นนะครับ แล้วก็สามารถกันน้ำได้ 100 เมตรนะ สเปคอยู่ด้านหลัง ก็ถือว่าโอเคเลยเหลือเฟือนะครับ ส่วนของขนาดตัวเรือนเนี่ย ถ้าเกิดวัดจากขนาดเคสนะครับ ออกมาเนี่ยประมาณ 41 กว่าๆนะครับ ความหนาเนี่ยอยู่ที่ 44.3 แล้วก็ lug to lug เนี่ยผมขอวัดจากส่วนที่แบบเป็น end link แล้วกันนะครับอยู่ที่ 47.1 ซึ่งถือว่าเล็กเลยนะครับสามารถใส่ใช้งานได้ดีนะแล้วก็ทรงตัวเรือนแบบนี้มันก็สามารถใส่ขึ้นข้อแล้วแบบมันมีความกระชับข้อมือมันมีความแบบโอบกับข้อมือได้ดีนะครับเพราะว่าเราจะมองเห็นว่าสายเนี่ยมันแบบวิ่งออกมาจากด้านใต้ตัวเรือนนะครับแล้วก็มันจะแบบไม่มีขา lug มากลางๆแทงยื่นออกจากข้อมือเราแล้วนะครับถือว่าใส่ได้ดีเลยส่วนของสายเนี่ยเป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างจะ unique มากนะก็เอาจริงๆนะปกติผมจะไม่ค่อยถนัดสายแบบนี้นะเห็นแล้วแบบผมจะเลี่ยงๆไว้ก่อนนะครับแต่สำหรับเรือนนี้นะต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่เข้ากันมากเลยนะครับคือหน้าปัดเนี่ยมันมีความแบบคลาสสิกนะครับมีความแบบเป็นสิ่งปลูกสร้างอยู่แล้วอะสายเนี่ยมันก็ดูแบบมีความเป็นซี่ๆนะครับมีเงินเงินเงาเงามีลิงก์ใหญ่ๆลิงก์เล็กๆเชื่อมกันอะผมว่าไปด้วยกันได้ดีมากเลยนะครับคือถ้าเกิดให้สายมา modern กว่านี้เนี่ยผมว่ามันก็จะไม่เข้ากับตัวเรือนนะอันนี้ผมว่ากำลังกลมกล่อมเลยดูแบบสวยงามดีมากนะครับส่วน buckle บานพับต่างๆนานาให้มาดีมากนะอันนี้แน่นหนาเลยนะครับ micro adjust เนี่ยก็มีมาให้4รูซึ่งถือว่าเหลือเฟือเลยภาพรวมเนี่ยคุณภาพวัสดุตัวเรือนสายทุกอย่างนี่คือดีมากนะครับอันนี้ก็ต้องชมหน่อยนะครับโดยที่ตัวสายเนี่ยผมตัดไปทุกข้อแล้วนะไม่เหลือให้ตัดอีกแล้วนะครับแล้วก็ micro adjust เนี่ยใส่ด้านในสุดนะครับดังนั้นเนี่ยข้อมือ 5.5 นิ้วเป็นข้อมือที่เล็กที่สุดเท่าที่เราจะใส่ได้แล้วนะครับซึ่งก่อนจะใส่เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูน้ำหนักกันก่อนนะครับว่าออกมาเนี่ย ประมาณ 128 กรัมนะครับโอเคนะไม่ได้แบบหนักมากเกินไป ขึ้นข้อมือกันเลยดีกว่านะครับอย่างที่บอกไปนะครับข้อมือ 5.5 นิ้วหรือว่า 14 เซนนะครับด้วยการที่แบบผมต้องตัดสายไปทุกข้อเลยเนี่ยจะสังเกตว่า buckle เนี่ยมันจะมีความเอียงๆมาฝั่งนี้หน่อยนะครับแล้วก็ตัวบานพับเนี่ยมันจะแทงๆมาแถวๆนี้ละนะครับถ้าเกิดจับๆดูนะมันจะอยู่แถวๆนี้ซึ่งมันก็จะมีความเบียดข้อมือฝั่งนี้เราประมาณหนึ่งนะครับแต่โชคดีอย่างหนึ่งตรงที่ด้วยความที่ buckle เนี่ยมันค่อนข้างจะโค้งนะแล้วก็แบบตัวสายอ่ะทุกอย่างมันดูหนาไปหมดเลยนะครับมันดูแบบหนาๆแน่นๆแข็งแรงอ่ะดังนั้นเนี่ยพอมันมาอยู่ด้วยกันแล้วปั๊บเนี่ยเราจะไม่ได้รู้สึกถึงความมีไอตัวบานพับด้านในเท่าไหร่นะครับคือเราจะรู้สึกว่าสายอ่ะมันโอบข้อมือเราอยู่แบบเป็นก้อนใหญ่ๆเลยอ่ะดังนั้นเนี่ยพอมันมี buckle มาเบียดๆนิดนึงเราจะเฉยๆอ่ะเราจะไม่ได้รู้สึกถึงมันมากนะครับดังนั้นผมมองว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่ปัญหาในการใส่เลยนะทีแรกก็กลัวๆเหมือนกันนะครับแต่ว่าใส่ไปใส่มาเนี่ยชอบเลยแล้วก็ลืมไปเลยนะครับว่า buckle มันเบียดนะครับเพราะว่าเวลาขึ้นข้อปั๊บนะ feeling มันจะแบบมีความแข็งแรงมากอ่ะคือมันจะมีความถ่วงมีความตันแล้วก็สายอ่ะมันโอบข้อมือได้ดีมากนะครับสายดีไซน์แบบนี้นะครับอย่างเงี้ยเพื่อนๆลองดูนะแทบจะไม่เห็นช่องว่างเลยนะครับก็คือแบบเรียบเนียนไปกับข้อมือนะครับแล้วก็ตรงนี้แทบจะสอดนิ้วไปไม่ได้เลยนะถือว่าเป็นดีไซน์ของตัว lug ที่มีความเอียงๆประมาณนึงด้วยนะครับแล้วก็แนบไปกับข้อมือได้ดีนะครับดังนั้นเนี่ยคนข้อมือแบบ 5.5 นิ้ว up หรือว่า 6 นิ้วอะไรอย่างเงี้ยผมว่าใส่แล้วสวยแน่นอนนะครับและยิ่งข้อมือใหญ่ๆนะก็จะยิ่งเห็นทรงของนาฬิกามันโค้งมากกว่านี้นะครับยังไงก็จะออกมาดูดีสุดๆนะครับซึ่งจากการใช้งานจริงเนี่ยต้องบอกว่าไอ้ตัวโครโนมิเตอร์เนี่ยมีประโยชน์มากนะเพราะว่าเวลาผ่านไปแบบหลายอาทิตย์อะเราก็ไม่ต้องมาตั้งเวลามันบ่อยนะครับเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยมันคลาดเคลื่อนแบบ2วิ3วิเท่านั้นนะครับยิ่งในช่วงแรกๆนะเรียกว่าแบบเดินตรงเป๊ะเลยนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่ต้องการนาฬิกาที่แบบมันไว้ใจได้อะแต่มันก็ยังได้ดีไซน์ด้วยนะครับ มีความคลาสสิกนะครับ มีความ limited แล้วก็มีเรื่องราว story ที่มันเกี่ยวข้องกับสถาปัตยกรรมนะครับ เกี่ยวข้องกับยุโรปนะ แล้วก็เชื่อเลยว่าหลายๆคนนะครับ น่าจะเคยไปอิตาลีแล้วก็เคยไปถ่ายรูปกับโคลอเซียมมาก่อนนะครับ ใครที่แบบคิดถึงบรรยากาศแบบนั้นนะครับ ไม่ได้ไปเที่ยวมานานแล้วนะครับ อยากจะเก็บนาฬิกาที่มันสื่อถึงเรื่องราวที่เราเคยไปมาเหลือเกินอย่างเงี้ย ผมว่าเรือนนี้ก็เป็นหนึ่งในเรือนที่แบบเหมาะสมมากๆนะครับ อย่างผมเคยไปโคลอเซียมมา 2 ครั้งนะครับ เวลาเห็นเรือนนี้นะ โอ้โห ก็ต้องบอกเลยว่ามันก็นึกถึงบรรยากาศตอนนั้นเหมือนกันนะ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะเก็บเรือนนี้ยาวๆเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นนาฬิกาที่มันมีเรื่องราวแล้วก็ชวนทำให้เรานึกถึงบรรยากาศเก่าๆได้ดีเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดจะพูดถึงว่ามันมีอย่างหนึ่งที่ผมยังมีความข้องใจเล็กน้อยแล้วกันนะครับ คือเรื่องของสีนะครับ คือโคลอเซียมเนี่ยปัจจุบันน่ะสีมันจะไม่ได้เทาแบบนี้นะมันก็จะแบบมีความน้ำตาลน้ำตาลขาวๆหน่อยนะครับ โอเคมันเก่าๆบ้างแหละนะครับ แต่ว่าสีเนี่ยมันดูมีความปูนเกินไปอ่ะ มันดูมีความเข้ม ดูมีความแบบ street มากๆนะครับ ซึ่งโคลอเซียมจริงๆที่เราเห็นในภาพนะครับ มันก็จะแบบสว่างกว่านี้หน่อยนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าสีมันแบบไม่ได้ตรงของจริงมากนะ แต่กลับกันนะผมมองว่าถ้าเกิดไม่พูดถึงสีที่แบบมันใกล้เคียงกับโคลอเซียมจริงๆอ่ะสีหน้าปัดนี่ถือว่าสวยมากนะครับ เป็นเทาที่แบบเฉดกำลังดูผู้ดีคุมโทนสุดๆเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ยอมรับได้นะ ส่วนราคาของเรือนนี้เนี่ยอยู่ที่ 49,200 บาทนะครับ อันนี้ราคาป้ายนะครับ แล้วก็ส่วนลดเนี่ย 10-15% แล้วแต่ช่วงนะครับ ก็ซื้อได้ในราคาประมาณสัก 40,000 ต้นๆแบบนี้ผมว่าก็น่าจะซื้อได้แล้วนะครับ ก็ลองไปตามหาซื้อกันดูได้เลยนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ